ดึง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 ปึ้งโจทย์มันดูคือมันบีบมันบีบจอไปเปล่าอ่ะอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอมองไหวพอมองไหวพอมองไหวไหมแทนค่ากันเนาะข้อนี้พูดว่า log อีกแล้วอุ้ยเหมือนจะยากไม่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 ได้ยากขนาดนั้นนะครับอ่ะเช็คคำตอบตามครูนะมาดูเงื่อนไขข้อนี้ข้อนี้เป็น log ซ้อน log นะครับเป็น log ซ้อน log แล้วหนูทำจากข้างนอกนะครับค่อยๆปลดล็อกดันฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะลูกนะไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวแทนค่ามาว่าปลดล็อกดันฐานปลดล็อกดันฐานขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะอันแรกในโจทย์พูดว่ามันคือ log นะครับของไอ้ก้อนข้างในนั้นเนี่ยฐานสองเท่ากับสามปลดล็อก step ที่หนึ่งก่อนนะครับให้เหลือแค่ข้างในก็คือ log เจ็ด x ลบสิบนะครับคูณกับ log สิบหกฐาน x นี่ฐานสองปลดล็อกตัวแรกนะครับขึ้นไปกลายเป็นสองกำลังสามซึ่งก็คือเท่าไหร่ครับแปดเนาะโจ๊ะโอเคนะขยับตรงนี้ปึ๊บนิดหนึ่งจะได้มองง่ายพวกติดนิสัยเขียนเข้าตรงกลางเสมอเลยโอเคเขาบอก find sum of the all solution to the equation นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับดูดูตรงนี้มองเห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นทั้งนั้นพระเจ้าช่วยไปต่อนะครับอ่ะมาดูเงื่อนไขจากประโยคที่ว่านี้นะเดี๋ยว take ค่านะครับได้นะก่อนอื่นสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการทำสมการให้มันง่ายยิ่งขึ้นเขาบอกว่า log สิบหกนะเพราะหนูต้องเคลียร์สมการก่อนโอเคไหมครับมาจัดฟอร์มสมการซิไอตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะเพียงแต่ไอ้ก้อนนี้ควรต้องเปลี่ยนมันหน่อยดูสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นฐานสองแต่ตรงนี้มันเป็นสิบหกเราจะใช้นิยามของตัว back กลับถูกต้องไหมเป็น inverse ของตัวมันเองแต่ก่อนอื่นเปลี่ยนก่อนอีก้อนนี้คือ log สิบหกคือสองกำลังอะไรเออสองกำลังสี่ขอบคุณมากๆสองกำลังสี่ครับแล้วไงต่อใช่ไหมฐาน x คุณยังจำได้ไหมครับที่ครูโซ่บอกว่า log นะครับ m ฐาน n มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน log อะไรลูก n ฐาน m เหมือนกันตรงนี้จะเปลี่ยนร่างออกมาเป็นใช่ลูกหนึ่งส่วน log อะไรลูก log อะไรครับอย่าลืมปัดตกนะขอโทษทีลืมพูดไปก่อนปัดตกเป็นเท่าไหร่ลูกเออเป็นสี่เนาะนั้นกลายเป็นสี่นะครับ log x ฐานสองบรรทัดนี้มายังไงใช่ไหมบรรทัดนี้ก่อนจะมาบรรทัดนี้เอาสี่ปัดตกมาด้านหน้ามันกลายเป็นสี่ log สองฐาน x แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะ log สองฐาน x ให้กลายเป็นหนึ่งส่วน log x ฐานสองแบบนี้โอเคไหมพร้อมๆกันนะดังนั้นบรรทัดต่อมามันจึงได้เป็น log เจ็ด x ลบสิบฐานสองคูณกับอะไรลูกสี่ส่วน log x ฐานสองมีค่าเป็นแปดโอเคไหมหนูจัดฟอร์มสิลูกเข้ามาคูณกันได้สี่ log เจ็ด x ลบสิบหารอะไรลูกใช่ log x ฐานสองมีค่าเป็นแปดใช่ไหมลูกไปไงต่อนะเออใช่หนูเอาสี่ตัดขอบคุณมากนะเอาสี่ตัดสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดใช้ได้ทำไงต่อลูกใช่ลูกมองเห็นไหมอืมหนูทำไงครับย้ายขึ้นมาใช่ไหมย้ายขึ้นมาเปลี่ยนฟอร์มสิลูกจากฟอร์มสมการมาแสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าจากฟอร์มนี้หนูได้ว่า log ของ เจ็ด x ลบสิบฐานสองคือเขียนฐานนี้ละตรงนี้ฐานสองนะฐาน log x ฐานสองนะครับมีค่าเป็นสองแสดงว่าแสดงว่า log ที่ว่านี้คืออะไรลูกใช่ลูกแสดงว่า log เจ็ด x ลบสิบฐานสองมีค่าเป็นนะครับเป็นเท่าไหร่ลูกใช่นะครับเป็นพูดมาเลยลูกเป็นครับเป็นอืมมองออกไหมมองไม่ออกเหรออืมดูนิยามนี้นะดูนิยามนี้นะถ้าครูโซ่มี log m ฐาน n ครูโซ่เขียนได้เป็น log m หาร log n ฐานอะไรก็ได้ฐาน x ก็ได้ดังนั้นเราสามารถยุบกลับได้ไหมได้มองเห็นยังนี่ฐานสองนี่ฐานสองยุบล่างได้ไหมได้กลายเป็นอ๋อ ล็อก เจ็ด x ลบ สิบ หาร x ไงเท่ากับสองไปไงต่อเออเหมือนเดิมลูกใช่เก่งมากกดล็อกดันหารปึ้ง เจ็ด x ลบ สิบ จึงเท่ากับ x ยกกำลังสองแหมมาอีหลอบนี้อีกแล้วทำยังไงนะใช่เราต้องทำการอือย้ายข้างแยกตัวก่อนขอบคุณมากเป็นลบเจ็ดบวกสิบเท่ากับศูนย์เออใส่หน่อยสิอะไรคูณกันได้สิบอีกแล้วรวมกันได้เจ็ดนะอ๋อ x ลบเท่าไหร่ลูกใช่ x ลบห้ากับ x ลบสองมีค่าเป็นศูนย์ขอบคุณแล้วไงต่อลูกใช่ x จึงอาจจะเป็นห้าไม่ก็อาจจะเป็นสองแล้วไงต่อลูกครูโซ่พูดเสมอว่าหนูต้องอะไรลูกเออเช็คคำตอบใช่ไหมเอาคำตอบกลับไปเช็คไหนมาคิดตามกันถ้า x เป็นห้าล็อกมันไม่ติดลบนะอย่าลืมนะในตัวล็อกนะครับเพราะเอาไปแทนค่าก่อนแทนค่าก่อนแทนค่าได้เป็นโอ้ยโอ้ยเมาส์มาแล้วแทนค่านะลูกนะตามนี้เอาห้ามาคูณเจ็ด เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้าใช่ไหมสามสิบห้าลบสิบติดลบไหมไม่ติดลบโอเคนะโอเครอดตายนะโอเคผ่านลองเอาใหม่สิลองเอาสองอ่ะสองบ้างอ่ะสอง สองคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลูกใช่สอง เจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบสิบติดลบไหมไม่ติดนะครับเพราะนั้นได้ทั้งคู่ไหมได้ทั้งคู่โจทย์พูดว่าอะไรครับ find the sum of the all solution to the equation เพราะฉะนั้นเอาคำตอบสองตัวมาบวกกันอ่ะนะครับคำตอบสองตัวมาบวกกันเป็นยังไงเอาห้ามาบวกกับสองตอบว่าเป็นอะไรลูกใช่ลูกตอบว่าเจ็ดเช็คคำตอบปึ้งผ่านได้ไหมผ่านได้เฮ้ยไปประตูมันสั้นจังอะวิ่งปั๊บชนปุ๊บเลยเหรอแหม ไม่ได้มี